หัวเทียนอ่ะมันเป็นหัวเทียนธรรมดานะที่ผมเอามาทำนะผลที่ได้ มันดีเว้ยเดี๋ยวผมให้ดู เสียงก่อนดีกว่า ดูนะมันติดมือขึ้นนะ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck?
โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับก็ก่อนจะไปชมคลิปกันอย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะ ที่ผมได้ ทำหัวเทียน แบบไร้เขี้ยว นะและตอนนี้ก็ใส่อยู่ แล้ววันนี้ผมจะลองเอามาขับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าที่ใส่ไปแล้วอ่ะ มันดีไหมมันเกิดผลดีไหมอะไรยังไงแบบไหนนะครับ แต่ตามที่ผมได้ขับมานะ คือผมขับออกมาเพื่อที่จะทำคลิปให้คุณผู้ชมดูนะเวลา 07:13 คือเมื่อคืนน่ะ หลังจากที่ผมได้ทำไปใช่ไหมแล้วก็ ผมก็ คือมันหัวค่ำแล้วไง แล้วผมอยากจะ มาขับให้คุณผู้ชมได้ดูคือ นอนแทบไม่หลับอ่ะคุณผู้ชมแบบว่าเฮ้ยแม่ง ทำแล้ว มันดีอ่ะมันดีแบบว่ายังไงล่ะ คือ มันหัวเทียนอ่ะมันเป็นหัวเทียนธรรมดานะที่ผมเอามาทำนะราคามันก็ถูกใช่ไหมแล้วผลที่ได้ แม่งมันดีเว้ยคุณผู้ชม มันดีอ่ะเพื่อนๆคือ รถ เนี่ยปกติอ่ะ มันจะต้องดับแล้วนะรถผมอ่ะมันเดินเบา คือผ่อนสโลว์ลงได้เยอะมากเลย แล้วก็กำลังรถมันดีขึ้นนะครับส่วนจะวิ่งอะไรไหมหรือยังไงก็เดี๋ยวรอไปติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวผมเอาไปวิ่งดูแต่สำหรับความคุ้มค่านะ ผมมองว่ามันคุ้มค่ามากเพราะว่า คือถ้าเราไปซื้อหัวเทียนแต่งใช่ไหมแบบไร้เขี้ยวเนี่ยราคามันค่อนข้างสูงนะหัวหนึ่งแต่ว่า อันเนี้ยคือผมเอาหัวเทียนธรรมดามาทำนะครับ หัวเทียนก็ซื้อมาแค่100 เดียว นะแต่ถ้าเราสั่งหรือใครที่ สามารถหาซื้อ ได้ถูกกว่าผม มันก็จะประหยัดงบลงไปอีกนะแต่แค่เราเอาเขี้ยวมันออกแล้วก็ปรับ ไอตัวนั้นนะ ก็สามารถย้อนกลับไป <laughs> ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมทำได้นะว่าผมทำยังไงนะครับผม แล้วมันก็ เป็นแบบนี้เลยนะโอเคนานแล้วเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูดีกว่าว่า มันจะโอเคไหมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เสียงก่อนดีกว่า ดูนะมันติดมือขึ้นนะ เนี่ย คันเร่งติดมือมากนะครับ โอเคไปลองขับดู ดูนะ รถไม่มี คือมันต่างจากเดิมอะเอาง่ายๆคุณผู้ชม ด้วยความที่มัน เผาไหม้จุดระเบิดได้ดีขึ้นนะเพราะว่า เขี้ยวที่มันไปบังอะตอนที่เราขันเข้าไปนะผมบอกตอนที่ ที่ผมทำหัวเทียนแล้วนะ คือจังหวะที่เราหมุนเข้าไปในเครื่องใช่ไหม เขี้ยวกาวอะ ตรงที่มันทำให้หัวเทียน spark เกิดประกายไฟเนี่ยเขี้ยวกาวตรงนั้นอ่ะ มันจะชอบไปบัง ตรงพื้นที่ห้องเผาไหม้นะในฝาสูบอ่ะมันก็เลยทำให้การจุดระเบิดของรถ จุดระเบิดได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ เพราะถามว่าจุดระเบิดไหมจุดระเบิดอยู่นะแต่ว่า แทนที่ประกายไฟมันจะหันเข้าไปเต็มๆนะ มันก็จะมีอะไรไป บังมันอยู่นะครับผม แต่ว่า ไอ้หัวเทียนไร้เขี้ยวเนี่ย มันจะไม่มีอะไรไปบังตรงส่วนนั้นแล้ว แล้วก็ ประกายไฟที่มันเกิดขึ้นอ่ะ ถามว่ามันรุนแรงกว่าไหม ถ้าดูในคลิปนะ คลิปก่อนหน้านี้นะที่ผมลองเทสไฟให้ดูนะ ประกายไฟมันมีความรุนแรงขึ้น นะ แล้วก็มันเกิดแบบไม่ซ้ำรอยเดิม คือมันจะเกิด เปลี่ยนมุมของมันไปเรื่อยๆนะ ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันดีนะครับผม เพราะว่า ถ้ามันไม่เกิดจุดเดิมโอกาสที่มัน จะหัวเทียนบอด มันก็น้อยลง เพราะว่ามันเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ไม่ติดมันก็ไปตรงนี้อะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นหัวเทียนเดิม ที่มันมีเขี้ยวอ่ะ มันจะจุดที่เดียวตลอด คือถ้ามันไม่ออกมันก็ไม่ออกเลย อย่างนี้นะ แต่ตามที่ผมขี่มานี่นะ คือรถมันมี กำลังเยอะขึ้นนะ ตามที่ผมรู้สึกได้นะ นี่ มันก็แน่แหละ เนาะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจุดระเบิดดีขึ้นมันก็ต้องมีกำลังเยอะขึ้นไม่ใช่ จุดระเบิดดีขึ้นแล้วกำลังน้อยลง โย่ไม่มอง โอ้ย โอเค ก็ น่าจะพอสมควรแล้วนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่อยากจะ เอาไปลองทำดูนะ สูตรนี้ผมว่ามันโอเคเลยนะสำหรับการ เอาหัวเทียนเดิมมาทำเป็นหัวเทียนแต่ง มันใช้ได้จริงนะ ไม่ใช่ว่าแบบทำแล้ว คือแค่ลองแล้ว ไม่ได้ใช้งานจริงนะแต่อันนี้คือเอามาใช้งานจริงเลยนะครับผมแล้วมันใช้ได้จริงด้วยแล้วมันดีด้วยนะมันจะแบบแม่งคุ้มค่าอะไรขนาดนี้ ก็หัวเทียนก็เป็น ผมลืมบอกไปเลยหัวเทียนมันก็เป็นหัวเทียนที่ หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะเป็นหัวเทียนเบอร์ปกติเลยแหละเบอร์ ที่ผมทำที่ผมเอามาทำเนี่ยจะเป็นของบอสนะ แต่ว่าคือเราก็สามารถเอา ยี่ห้ออื่น มาทำได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวผมลองเอาหัวเทียนยี่ห้ออื่น มาทำด้วยดีกว่าไม่ว่าจะเป็น NGK หรือ Denso เนาะเพราะ ไอ้บอสเนี่ยส่วนมากมันก็จะ ถามว่ามันหาซื้อยากไหม บางร้านเขาก็ไม่ค่อยเอามาขายนะแต่เอามาขายส่วนมากจะเป็น NGK นะโอเคเดี๋ยวผมลองเอา NGK มาทำดีกว่าว่ามันจะ ให้ผลเหมือน กับหัวเทียนบอสไหม เนาะโอเค ก็คลิปนี้เอามาลองให้ดูแล้วว่ามันสามารถใช้งานได้นะครับผม ก็เดี๋ยว คลิปหน้านะ เดี๋ยวจะลองเอา NGK มา แต่งให้ดูว่ามัน สามารถใช้งานได้เหมือนกับบอสไหม โอเค ส่วนจะวิ่งหรือไม่วิ่งหรือวิ่งดีไหมอะไรยังไงเดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ว่าหัวเทียนไร้เขี้ยวแล้ว มันวิ่งเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับช่องนาเดโตะ จะได้มีแรง มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ โอ้ยให้คุณผู้ชมได้ดูโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับบ๊ายบาย